เฮ้ย ไลฟ์สดพอดีเลยมึง ช่วยหน่อยดิ
ดีมากครับ
เอก Standard ไอ้ยังอยู่ Standard ป่ะ
อาจารย์อยู่ Standard โปรโมทให้ตลอด
ขอบคุณมาก
เออนี่
กรุงเทพกลางแปลง สวัสดีครับพวกเรา เดี๋ยวฝากถ่ายดิ
ไลฟ์กันอาจารย์
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่สวนลุมพินีนะ ก็มีงานกรุงเทพกลางแปลง แล้วโอ้วันนี้งานเยอะมี BMO Bangkok Metropolitan Orchestra เล่นไปแล้ว แล้วก็มีกรุงเทพกลางแปลงซึ่งมันเล่นที่เขาเรียกอะไรที่ศาลาบันเทิงใช่ไหม ใช่ครับเพิ่ง renovate ใหม่
อาคารบันเทิง
อาคารบันเทิงก็เป็นลาน แล้วก็ทางฝั่งขวาศาลาแปดเหลี่ยมก็มี BSO Bangkok Symphony Orchestra โอ้งานเยอะ วันนี้ฝุ่นก็เริ่มลงหน่อยนะถ้าจะดูก็ไม่ประมาณ30ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็ยังพอมาได้ มันค่าเฉลี่ยมันสูงกว่าหน่อยนึงเพราะว่ามันเฉลี่ยค่าที่สูงแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยมันลดต่ำลง ตอนนี้ถ้าจะดูรายชั่วโมงก็ประมาณ30พอได้แต่พรุ่งนี้น่าจะฝุ่นเยอะก็เราก็แนะนำ work from home นะ ถ้าใคร work from home ไม่ได้ก็พยายามอย่าใช้รถเก๋งก็คือเป็น car free day ไปอย่าใช้รถสาธารณะจะได้จราจรจะไม่ได้ติดขัดแต่ถ้า work from home ได้ก็ work from home นะครับโอเควันนี้เราไปงาน บางกอกกลางแปลงเฮ้ยแล้วไปอยู่ไหนคน มาเดี๋ยวขอไปถามคนจัดก่อน ผมเสียงแหบมันเนี่ย เป็นไงบ้างผู้จัด
สวัสดีค่ะ
ดีไหมคนเยอะไหม
คนเยอะ
วันนี้ฉายเรื่องอะไร
วันนี้ฉายเรื่องทะเลของฉันมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ
ทะเลของฉันมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง
ถึงปานกลาง
ทำไมยาวจังอ่ะชื่อ ฮะ
เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องเขื่อนแล้วก็ที่สงขลาแล้วก็เป็นหนังที่ได้รางวัลที่ประเทศปูซานของ
อ๋อ ดีไหมตรงนี้
ดีมากค่ะ
สถานที่ใหม่นะสวยงามโอ้โหดูใครคิดว่าจะได้มาดูหนังกลางแปลงกลางเมือง วิวพันล้านอย่างนี้เนาะวิวหมื่นล้าน
อาจารย์เขามีจำลองฉากหนังด้วย
อ๋อ
เป็นหนังสองเรื่อง
แต่ก่อนไปดูขอไปดูปลาหมึกก่อนได้ไหมเพราะกลิ่นปลาหมึกมันยั่วใจมากเลย เขามีโครงการนี้ด้วยนะ ให้ยืมแก้ว
ลดปริมาณขยะ
เอาอธิบายหน่อยโครงการทำไมต้องคืนแก้ว
ค่ะอันนี้เป็นตัวที่จะช่วยลดขยะ single use ในงานก็จะมีแก้วค่ะ แล้วก็มีชามให้ยืมกับร้านเลย
อ๋อ
ยืมทางร้านจะเก็บค่ามัดจำค่ะ เสร็จแล้วถ้าคืนก็จะได้รับมัดจำคืนก็เท่ากับว่าคนที่มาทานอาหารในเนี้ยค่ะ ที่ใช้แก้วตัวนี้หรือว่าชามของ Eco Cool ก็จะไม่สร้างขยะในงาน
เขามัดจำกี่บาท
มัดจำ10 บาท
แล้วก็พอมาคืนก็ได้10 บาทคืน
ใช่
อ๋อนี่นะ
ค่ะ แก้วใส่ด้านนี้
นี่ขอบที่คนจ่ายตังค์เลยเนี่ย อ๋อนี่ได้ตังค์คืนด้วย แล้วก็สวัสดีจ้าแล้วกลับไปใช้ใหม่ไหมสวัสดีครับ
เอากลับมาใช้ใหม่
อ๋อดีนะ ก็ไม่เกิดขยะขยะน้อยอ๋อ ดีครับ
ไม้ใส่ด้านหน้านะคะ
ไอเดียดีมากเลยนะทำไมต้องคืนแก้ว ไม่สบายเสียหายขอบคุณมากจ้าเมื่อวานก็มาใช่ไหม
มาค่ะ
อร่อยไหมเนี่ยกินอะไรกันนี่
ไอติมค่ะ
<laughs> เป็นไงปลาหมึกโอ้กินหอมมากเลยอ่ะสวัสดีจ้ะ สั่งตัวไหนตัวบนหรือตัวล่าง
ตัวล่างค่ะ
เขาบอกหางอร่อยไหมเหรอ เออหนวดไม่ใช่หางเออปลาหมึกไม่มีหางไม่มีแต่หนวด โอ้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
อร่อยต้องบุญมีนะคะ
แถวบนแพงสุด80 บาท เมื่อวานมาขายไหม ขายไปกี่ตัวเมื่อวาน หมดไหม นับไปถ้วน โอ้โห หมดที
มันมีปลาหมึกบดค่ะ
หอมมากเลย แล้วก็ใส่น้ำจิ้มถั่วลิสง
ใช่ค่ะพริกถั่วคั่วเองค่ะ
คิดถึงแต่ก่อนมันซื้อไปให้แม่ผมอ่ะแม่ผมชอบกิน
จำได้อยู่
จำได้ไหม
ปีที่
แต่ไม่ใช่ร้านคุณนี่
ไม่ใช่ค่ะหนูดูอยู่ในเฟซ
เออใช่
แล้ววันนี้ก็ได้มา
ไม่ได้มัน แต่แม่ผมไม่อยู่แล้ว
ท่านผู้ว่าก็ทานเอง
ไม่ไหวเจ็บคอ ตอนนี้โอ้เสียง
เสียงเซ็กซี่มาเลย
โอ้คิวยาวเลยเมื่อไหร่จะบดเสร็จเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่แล้วคนอื่นนี่แย่เนี่ย
ของน้องเขา6 ตัวร้อย
โอ้น่ากินเว้ย
6 ตัวร้อย
อ่ะไปทานให้อร่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วกินแล้วกลืนได้ไหมเนี่ยกินได้ใช่ไหมมันเหนียวไหม
ไม่เหนียวค่ะ
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวรับประกัน
ไหนดูดิขอดูหน่อยโอ้สวยแล้ว นี่คนญี่ปุ่นนะเนี่ย แล้วไหนหนวดมันอยู่ไหน อ๋อหนวดเล็กแค่นี้จะกินอะไรได้อ่ะ
นี่ค่ะหนวดเปล่า
อ๋อหนวดเปล่าเลย อันนี้ต้องบดไหม
ไม่บด
อ๋อ
สำหรับคนที่
ชอบกินเหรอเนี่ยกินบ่อยอ่ะ
หนูเดินผ่านหลายรอบแล้ว
อ๋อมาตามกิน
ถ้าไม่กินหมึกวันนี้ไม่ได้มางาน
สวัสดีจ้านี่มีของดีนี่เขตไหนเนี่ย เขตลาดพร้าวนะ มีข้าวโพดหวาน สวัสดีจ้า สบายดีนะ ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดอยู่
ฮะ อ๋อนี่ญาติเราเอง
ญาติเราเอง
เราเพื่อนญาติของเพื่อนสนิท ญาติของสมยศสวัสดีนะเจ๊สบายดีนะโอ้หอมเลยข้าวโพด
หอม ไม่ได้เข้าไอ้นี่เลยอ่ะ
อ๋อข้าวใต้ใช่ไหม สวัสดีจ้าเจ้าเก่ากับพ่อปลา อันนี้เขาอะไรนะเกี๊ยวชาย ไก่ย่างกะทิไก่กะทิ สวัสดีจ้า วิ่งไปกี่กิโลเนี่ยกินแล้วจะหมดไหมที่วิ่งอ่ะสบาย <laughs> วิ่งแล้วกินได้นะ
ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครับ
ยืนด้วยถ่ายด้วยได้ไหมครับ
วิ่งไปกี่กิโลวันนี้
ได้ไป6ครับ
โอ้สบายแล้วกินได้เยอะแล้ว
เอาถ่ายนะคะขอบคุณนะคะ
เชิญเลยครับ โอเค ขอบคุณนะครับ โอ้มีข้าวเกรียบมีหลายอย่างโอ้ขาหมูก็มาด้วยตัวถาวเป็นไง แล้วซาลาเปาอ่ะมีเปล่า ซาลาเปาไม่มีเหรอ
มันโถอยู่สนาม
มันโถอ้าว
มันโถอยู่สนามหลวง
แยกกันขาย น้ำบ๊วยมะนาวสวัสดีจ้าโอ้โหคิวยาวเลยเนี่ย สวัสดีครับเนี่ย กุ้งแช่ลูกคุณหนูคนไหนลูกคุณหนูเนี่ยสวัสดีจ้าทำอะไรเนี่ย อันนี้ลูกคุณหนูอยู่เรียนอะไรลูก สารศาสตร์เก่งนะเนี่ยโอ้โห มันเหมือนกุ้งเต้นนะ
ไม่ติดแล้วค่ะ
โอ้นี่หนังก็เตรียมถ่ายนะ สวัสดีจ้ะ มีดารามา อากาศก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะประมาณ30ไมโครกรัมฝุ่นเริ่มลงนะช่วงเย็นก็พอได้ฮะ ไม่อันตรายมาก
ถ่ายรูปคู่หน่อยดิ
ได้ครับมาเลยกล้องอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงกล้องถ่ายให้หน่อยครับ
เอาถ่ายเลยเอา ป้นถ่ายหน่อย
เจอกันอีกแล้วนะไม่เจอนานเลยครับ
ยินดีครับ
ชนหมักป่ะ
โอเค ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
หนังเรื่องอะไรอีกทีที่เขาก็ถามอีกที
ทะเลของฉันมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ
เป็นหนังเกี่ยวกับอะไรนะ LGBT เหรอ
ใช่
ภาคใต้
มุสลิม
อ๋อ เดี๋ยวแสงมันย้อนอ่ะเอาอ้วนถ่ายกันหน่อยไหม เป็นหนังนิชนะเนี่ย
ประเด็นที่เป็น global ก็เลยรู้สึกว่า หนังอ่ะมันได้
ขอบคุณนะครับแล้วบอลหนังเรื่องนี้จะไม่ให้ดูไหมญี่ปุ่นซื้อไปแล้ว
ใช่ญี่ปุ่นชื่อแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปเดินไปดูเบสโซหน่อยเดี๋ยวกลับมาป่ะ
นี่ขายดีที่สุดไอติม
อะไรอ๋อไอติม
นี่ติมที่คนเยอะๆใช่ขายดี
ไอติมนี่เหรอนี่ชอบเหรอ อ๋อไอติมแท่ง อ๋อไอติมลืมหัวเนี่ย
ใช่ติมลืมหัว
ไอติมลืมหัว สวัสดี จำได้แล้วเข้ามาขาย ไอติมลืมหัว หมูเต๊ะอ๋อแต่เราไม่เน้นกินนะเราเน้นดูหนัง อาทิตย์หน้าฉายที่ไหน อาทิตย์หน้าฉายที่ไหน
ค่ะ
อาทิตย์หน้าฉายที่ไหน
ไม่มี
แล้วมีฮะหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ยทำไมหมดเร็วงะ
3 อาทิตย์
อ๋อ3 อาทิตย์แล้ว
ใช
โอ่เค ไปเดี๋ยวไปดู BSO หน่อย อันนี้ก็เป็นงานแรกเป็นงานหนึ่งนะสวัสดีครับ คนเยอะดีนะ ตอนเย็นนี้ฝุ่นก็ลงหน่อยนะลงประมาณแถวนี้ก็เหลือประมาณ30 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ แต่ค่าเฉลี่ย24 ชั่วโมงก็ยังสูงอยู่ เสียงแหบนิดหน่อย <coughs> สวนลุมก็คึกคักวันนี้ มี BSO นะ Bangkok Symphony จบยังเนี่ย BSO จบกี่โมงนะ ตอนนี้มันทุ่มครึ่งแล้วนะ ตอนนี้มัน 6:48 ตรงนี้ก็จริงแล้วก็เป็นทางที่ออกมาหลายคนอาจจะไม่เคยเข้ามานะ แต่หลายคนก็จะมาสวัสดีครับ มาฟังเพลงดูหนังเหรอ มาดิมา เอาถ่ายอย่างนี้นะแสงอยู่อย่างนี้มา
โอ้โหโชคดีมากเลย
ตรงนี้แหละมาเดี๋ยวขวางทางครับ
มาเร็วเลย
ไอ้อ้วนถ่ายให้ไหมอ้วนถ่ายให้หน่อยถ่ายให้น้องกันหน่อย
เดี๋ยวปิดนิดนึงนะคะขอบคุณ
มาดูหนังเหรอวันนี้
เอา
ไปฟังออเคสตรามา
มาเดินเล่นครับมา
อ๋อ
ค่ะเมื่อกี้
เดินเล่นครับ
ดีครับ โอเคเที่ยวให้สนุกนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ก็เป็นอาคารบันเทิง ก็เป็นตัวเหมือนกับก้นหอยอยู่ด้านใน คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเคยมา แล้วก็ปรับปรุงใหม่นะก็มีทางบีกริมก็ช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้ อันนี้ไฟสวนลุมสว่าง สว่างมากเลยสว่างจนมีคนบ่นเลยว่าสว่างเกินไป คนที่อยู่คอนโดแถวนี้บอกโอ้ยสี ขาวไม่สวยแต่ว่าสว่างดีนะคนชอบ ดูนะข้างหน้า งานหนังกลางแปลงยังไม่ฉายเลยนะมาทันนะ ฉายสักทุ่มหนึ่งมั้งก็เสร็จสัก 2-3 ทุ่มนะ ส่วน BSO น่าจะเสร็จทุ่มครึ่งนะซิมโฟนี ตอนนี้ฝุ่นลดลงนะช่วงนี้ตอนนี้ฝุ่นลดลงหน่อยนึงก็พอได้ แต่ก็ยังสูงอยู่2ช่วงอาทิตย์หน้าพรุ่งนี้ก็ work from home ก่อนนะ work from home ได้ถ้าใคร work from home ไม่ได้ก็พยายามใช้รถสาธารณะลดการใช้รถยนต์ลงนี่โอ้ ไฟสว่าง คนเยอะมากเลยอ่ะงงเลย หลายพัน จะไปเล่นกับแมวอันนี้ น่ารักดีนะ ไปขี่ไล่แมว สวัสดีครับสบายดีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกชายอย่างเนี้ยโอ้
ขอถ่ายภาพด้วยได้ไหม
ได้เลยรอเลยลูก
ถ่ายนี้ หนึ่ง สอง
โอเคสวัสดีนะลูก
สวัสดีครับผู้ว่าไลฟ์อยู่เหรอครับ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์สดอยู่ แล้วเดินไปดู BSO หนึ่ง BSO ก็มีถึง เดือนมีนานะวันที่3 มีนาก็มีทุกวันอาทิตย์จุกมา วันนี้ก็มาได้เลยนะที่ ลานศาลาแปดเหลี่ยมหรือสวนปาล์ม นะก็อยู่ตรงกลางๆอ่ะ แล้วก็บูรณะเสร็จแล้วก็สวยงาม เล่นกี่โมงนะ5 โมงถึง ทุ่มครึ่ง คนคึกคักเลยโอ้โห ดีใจ ยินดีจ้ะมาเลยจ้ะ
ขออนุญาตรบกวนนะคะ
ไม่รบกวนจ้ะนี่เด็กธรรมศาสตร์เหรอเนี่ย
ธรรมศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ กรุงเทพก็ยังดีนะอากาศก็ยังเย็นๆอยู่ วันนี้ผมก็งานตั้งแต่เช้าเลยมีเปิดงานวิ่ง2งานตั้งแต่ตี 3กว่า ที่ Empire Tower แล้วก็ไปที่สวนหลวงร9แล้วก็ไปที่ ราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา แล้วก็มีต้อนรับ คนเพื่อนๆฟิลิปปินส์ที่มา แล้วก็มาที่สวนลุมต่อ ดีครับคึกคักครับกรุงเทพก็ มีความหลากหลายนะสวยงามกิจกรรมต่างๆ อันนี้แหละที่บอกว่า BSO นะพวกเราก็ยังมีทุกอาทิตย์ ไม่มีวันอาทิตย์วันเดียวนะ อาทิตย์วันเดียวทุกอาทิตย์ต่อไปถึงวันที่3มีนาเลยนะครับ2มีนา เฮ้ย คนเยอะมากเลย
The whole romance that went on. Of course, it has.
ก็ขอบคุณทาง BSO นะ Bangkok Symphony Orchestra โอ้ยเสียงผมมันไม่ไหวแล้วอย่าไปพูดเลยเดี๋ยว คนจะรำคาญนะ
ทุกอย่างนะครับเราเป็น ความฝันกึ่งฝันกึ่งจริงที่ทำให้เราเดินทางกลับ
สวัสดีครับ
สู่ศตวรรษหนึ่งเพื่อที่จะพบคนที่เราเคยรักนะครับแล้วก็ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะรักกันได้ก็เป็นเรื่องราวที่ในช่วงปี
Hi, how are you?
ที่โด่งดัง
Good. สวัสดีครับสวัสดีครับ
Reeve นะฮะเจมส์ซีมอร์
ได้ระวังระวังตกนะ
ไหนๆก็อยู่ในอเมริกาแล้วนะครับ move มาทางตะวันออกนิดหนึ่งนะครับแม้จะหนาวหน่อยหนึ่ง
ให้น้องก็ใส่
แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ต้องสนุกสนานด้วยนิวยอร์กนิวยอร์ก
โอเคขอบคุณนะครับ ลองตกนะ เป็นสบายดีนะ
พันไทยสวัสดีครับ
โอเค
เนี่ยนะ
โอเค Yeah, sure, my order. Thank you.
Thank you so much.
Have a good time. Thank you. สวัสดีจ้ะ
ขออนุญาตเซลฟี่
ได้จ้ะ
Spreading the news.
ต้องทำยังไง
I'm living today.
อุ้ยผิด
I wanna be a part of it.
ขอบคุณนะครับ
เป็นแฟนคลับค่ะ
ขอบคุณนะครับ
New York.
โอ้ยฟังเพลงนี้คิดถึงแสนดีเว้ย
Vagabond
นิวยอร์กเพราะว่าแสนดีก็ไปนิวยอร์กอยู่นี่
Are longing to stray right through the very heart of it.
New York, New York. I want to wake up in a city that
โอ้คิดถึงแสนดีเนี่ยอยู่นิวยอร์กแล้ว
and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting.
ได้ยินเสียงเพลงไหมพวกเรา
I wanna be a part of it in old New York. If I can make it there, I make it anywhere. It's up to you, New York, New York. New York, New York. I wanna wake up in a city that doesn't sleep and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one.
In the city that
These little town blues are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. And if I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you from Bangkok to New York. New York.
คนเยอะมากครับ ว้าว โอ้ยคิดถึงแสนดีจัง
Our BSO, ladies and gentlemen.
แต่นี่อยู่นิวยอร์กตอนนี้ยังไม่ได้ไปที่โรงเรียนฮะค้างนิวยอร์กอยู่2 คืน ยังไม่เรียนยังเที่ยวนิวยอร์กอยู่
จากนิวยอร์กนะครับ ขออนุญาต
กลับมาไหนคะ
ไปดิสนีย์แลนด์กัน
ดิสนีย์แลนด์
ครับผมเพลงต่อไปนะฮะก็ผมเชื่อว่าน่าจะโดนใจคนที่เป็นคนรักเพลงดิสนีย์นะครับ วันนี้ขออนุญาต
ลองฟังเพลงดิสนีย์อีกเพลงนะเดี๋ยว
เป็น ศูนย์ นะฮะ
จะดีเหรอคะพี่
ขออนุญาตยืนเลยอ๋อสวัสดี ครับสวัสดีครับ
Beauty and the Beast ครับผม Enjoy ครับ
<laughs> สวยงามเพิ่ง renovate ใหม่เนาะ โอ้ Beauty and the Beast ได้ใช่เปล่า
Tale as old as time,
โอ้เพลงโปรดเลย
as it can be.
ฝรั่งเยอะมากเลย
Barely even friends, then somebody breaks unexpectedly.
Just a little change, small to say the least, both a little scared, neither one prepared.
ไปอยู่ใกล้ๆกันดีกว่า
Beauty and the
สวัสดีครับผม
สบายนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Never just as sure as the sun. Ever as before, and as just as sure as the sun will rise. Oh, rise until there's no one's time. To his own song. Bittersweet and strange, loving you can change, loving you
Certain as the sun,
Certain as the sun
rising in the east,
till as old as time,
song as old as rhyme,
Till as old as time,
song as old as rhyme,
ผมไม่ได้บังใครนะ โอ้เพราะมากครับ
ฟังข้าวครับ
พี่อาร์มค่ะ
ครับ Beauty and the Best
And the best ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับน้องอาร์มกรกันและน้องฟางข้าวนัชชาครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราในวันนี้แล้วนะครับ ขอขอบพระคุณบุญรอดบรูรี่บีกริมและกรุงเทพมหานครที่นำความสุขมาให้เรานะครับ สร้างบรรยากาศนี้ให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังใจว่าครั้งต่อๆไปนะครับ เรายังมีอยู่ด้วยกันอีกตั้ง 6 อาทิตย์
6อาทิตย์
นะครับในอาทิตย์หน้าวันที่ 26 มกราคม เราก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลของตรุษจีนกันแล้วนะครับ รองศาสตราจารย์ดรนรอัจจันกล่ำศิลปินศิลปธรจะมาเป็นผู้อำนวยเพลง และนักร้องรับเชิญก็จะเป็นนักร้องรับเชิญที่คุ้นหน้าคนหนึ่งนะครับ และนักร้องรับเชิญหน้าใหม่คนหนึ่งนะครับ ที่คุ้นหน้าก็คือคุณเพิร์ลและพรีพรประทุมอานนท์และนักร้องชายคือคุณเวลดิษกรดิษยนันท์นะครับ ก็เป็นทายาทของกันตนา
ลูกชายอย่างนี้
ครับ Ladies and gentlemen, we would like to bring you to the end of this evening session with our thanks to B. Grimm, to Bunrod Brewery and Bangkok Metropolitan Administration for making this event possible for all of us here. We continue to play for you for another 6 weeks, 6 Sundays, and next Sundays will feature works and the conducting from the Associate Professor Dr. Nora Janklam. And our singers are Kun Pearl Rapiporn Pratum Anon and Kun Ditsakorn Ditsayanan. So ladies and gentlemen, stay well, have a great week ahead, and of course, see you next Sunday. And of course, we have New York, New York. Why can't we have another cool and windy city by Chicago Selection?
Wow.
Until next Sunday, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีมากครับ <coughs> อ๋อ <coughs> พรุ่งนี้ก็ไอ้อาทิตย์หน้านะครับมาอาทิตย์ก็มาได้อีก แล้วก็มีงานตลอดนะ แล้วก็รีโนเวทเกือบหมดแล้ว เหลือศาลา ไอ้ลุมพินีสถาน ก็เสร็จสิงหา อาคารบันเทิงเสร็จแล้วนะห้องน้ำจะเสร็จมกรากุมภา เครื่องเล่นเด็กเปิดพรุ่งนี้นะมีเพิ่มใหม่3ชุดใหญ่ๆ ก็ สำหรับทุกคนนะสวนเราโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่เสียงมันเดี๋ยวลาพวกเราก่อนนะ กินมุกหลายเสียงหมด เออ ตาแดงด้วย ไปแล้วครับ ก็ฝุ่นพรุ่งนี้ก็ดูนะ น่าจะสูงอยู่อีกวันหนึ่งแล้วมีช่วงปลายอาทิตย์ก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ โอเค ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ